ต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดังต่อไปนี้ 1. ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะเทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข ข้อ 2 ข้าพเจ้า จะประพฤติตน เป็นคนดี ละเว้นความชั่ว และเกรงกลัวบาป จะรักษาศีลห้า หรือปฏิบัติ ตามหลักธรรม คำสอนของศาสนา ข้อ 3 ข้าพเจ้า จะบำเพ็ญ ตนให้เป็นประโยชน์ ทั้งต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อชุมชน และสังคม ด้วยสติปัญญา กำลังความสามารถ และให้ความร่วมมือ ต่อส่วนรวม อย่างเต็มที่ ข้อ 4 ข้าพเจ้า จะลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เก็บออมเงิน และดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริม การรวมกลุ่มอาชีพ และกลุ่มทางการเงิน ของหมู่บ้าน ให้เกิดรายได้สมดุล ของครอบครัว ข้อ 5 ข้าพเจ้า จะปกปัก รักษา ซึ่งทรัพยากร ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ทรัพย์สินของส่วนรวม และรักษาความสะอาดของหมู่บ้าน ชุมชน อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีสิ่งแวดล้อม สมบูรณ์ และมีสุขภาพแข็งแรง ข้อ 6 ข้าพเจ้า จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรัก ความสามัคคีต่อกัน และให้อภัยกัน จะดูแลซึ่งกันและกัน ทั้งครอบครัว เหมือนครอบครัวเดียวกัน เพื่อให้สังคมอบอุ่น ข้อ 7 ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ของสังคม และร่วมเฝ้าระวัง ไม่ให้มีคนชั่ว และคนไม่ดี อยู่ในหมู่บ้าน และจะทำให้หมู่บ้าน หลุดพ้นจากอาชญากรรม ข้อ 8 ข้าพเจ้า จะร่วม และส่งเสริม การรวมกลุ่ม เป็นกองทุน พึ่งพาตนเอง เพื่อประโยชน์ และเพื่อแก้ไข ปัญหาของหมู่บ้าน เพื่ออนาคตลูกหลาน ชาวตำบลกระสัง อย่างมั่นคง ข้อ 9 ข้าพเจ้า จะเชื่อฟัง และปฏิบัติตาม มติ ของคณะกรรมการหมู่บ้าน และที่ประชุม ประชาคมหมู่บ้าน และจะให้ความร่วมมือ ต่อส่วนรวม อย่างเต็มกำลังความสามารถทุกครั้ง ข้อ 10 ข้าพเจ้า จะรับฟัง ความเห็นของผู้อื่น ปฏิบัติตามเสียงข้างมาก และเคารพเสียงข้างน้อย ข้อ 11 ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตาม ธรรมนูญหมู่บ้าน สันติสุข 9 ดี อย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดสันติสุข บนความพอเพียง ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน เพื่ออนาคตลูกหลาน ชาวตำบลกระสัง ข้อ 12 หากข้าพเจ้า กระทำ ผิดคำสั่งนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ ขอให้ตกนรก พบแต่ความเสื่อมสลาย หากข้าพเจ้า กระทำตาม คำสั่งนี้
เดินรอบๆได้ไหม
และปฏิบัติดี
เดินรอบๆ
ขอให้ข้าพเจ้า
ไม่ได้
และครอบครัว มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวย มั่งมีเงินทอง สุขกาย สบายใจ ตายไปขอให้ได้ขึ้นสวรรค์ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับพี่น้องเรานั่งลงครับผมนั่งลงครับ เดี๋ยวเชิญท่านประธานกลับเข้าที่